สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้จะมาแบ่งปันนะเป็นเทคนิคที่แดงทำเองทุกวันเลยนะคะเป็นวิธีการดึงพลังให้พร้อมนะคะแล้วก็มีพลังในการไปใช้ชีวิตทำงานทำการนะคะแล้วก็มีเทคนิคในการปรับสวิตช์พลังงานด้วยคือแน่นอนแหละเราดึงพลังมาแล้วอะแต่ถ้าเกิดว่าเรามันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้พลังงานเรามันตกอะเราเหนื่อยเราล้าเราแบบ เฮ้ยยังไงดีอะไรไม่มีแรงทำงานแล้วอะไรเงี้ยเราจะมีวิธีการสวิตช์ยังไงนะคะวันนี้อยากจะนำมาแบ่งปันแดงว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนคือถ้าเกิดมองในมุมของพลังงานเนอะเราไม่เอา matter ใช่ไหมเราไม่เอาแบบสสารเนื้อตัวจับได้ทุกอย่างมันก็ขับเคลื่อนด้วยพลังงานค่ะ พลังงานที่มัน dense ขึ้นมันก็เป็นธาตุต่างๆของเราพลังงานลมคือ light สุดใช่ไหมพลังงานไฟ อ่ะมีความร้อนขึ้นมาพลังงานน้ำอ่ะหนักขึ้นมาหน่อยแล้วก็พลังงานดิน ที่มันเห็นเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นก้อนนะคะเป็นสสารจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็ขับเคลื่อนด้วยพลังงานเพราะฉะนั้นเราจะทำงานหรือฟังก์ชันทุกอย่างเลยค่ะได้ดีถ้าเรามีพลังงานเพราะฉะนั้นเทคนิคทุกวันที่แดงทำนะแดงจะดึงพลังงานก่อนทำอยู่สี่ข้อนะ ดึงพลังรวมพลังอันด้วยกัน สองกระจายพลังสามสลายพิษนะคะแล้วก็สี่สวิตช์โหมดให้เป็นเนาะ ดึงพลังหรือว่ารวมพลังก่อนเลยนะคะอิริยาบถที่สำคัญไม่ว่าคุณจะนั่งนอนยืนเดินนะคะ หลังคุณต้องตรงค่ะ ถ้ามองในเชิงพลังงานนะจักระทุกอย่างมันอยู่ตรงกลางแนวกลางแบบนี้ค่ะ หรือว่าในเชิงกายภาพก็ตามอ่ะสรีระศาสตร์ก็ตามอ่ะเรามีแกนสมองสมองเราอยู่ข้างบนใช่ไหมคะแกนสมองส่งผ่านทุกอย่างไขสันหลังลงมาตามแนวกระดูกสันหลังแล้วมันก็มีเส้นประสาทที่กระจาย ไปสั่งงานส่งสารสื่อประสาทฮอร์โมนทุกอย่างไปกระจายออกจากแนวกลางทั้งนั้นเลย ถ้าเราอยากเรียกพลังนะคะทำแกนกลางให้ตรงสมมติตอนเช้าเราจะนั่งก็ได้แดงนั่งสมาธิใช่ไหมคะทำไมเราต้องนั่งตัวตรงก็เพราะเหตุนี้หรือเวลายืนนะคะแดงก็จะยืนแบบทาดาสนะบันดะเก็บทุกอย่างเข้ามาอยู่ตรงกลางนะคะ ยึดตรงนี้ให้ตรงเข้าไว้นะคะแล้วเวลาหายใจนะคะมันจะดึงพลังตรงตันเถียนนะตรงท้องของเราเนี่ยค่ะ ขึ้นไปเลยอ่ะมันคือการดึงดึงจากตรงนี้เราขึ้นมาถ้าเรารวมพลังเป็นเวลาเราหายใจค่ะเราจะรู้เลยว่าเราเวลาเราหายใจขึ้นมามันผ่านทุกอย่างเลย นะคะมันเป็นการรวมศูนย์เข้ามาพอเราดึงพลังรวมพลังเป็นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยกระจายพลังค่ะด้วยการยืดเหยียดเซตปกติของแดงเลยนะนั่งหายใจก่อนให้รู้ให้รู้ว่าเออตอนนี้พลังงานเราอยู่ตรงไหนพอเรารู้ปุ๊บเราดึงเราดึงเข้ามาอยู่ตรงกลางเรานั่งให้ตรงนะคะพอเสร็จปุ๊บจะยืนแล้วแดงจะยืดเหยียด เอาพลังที่เราดึงมาเนี่ยค่ะ flow เลยค่ะ flow ยืดเหยียดแล้วแดงก็จะมีโยคะท่าประจำของแดงนะคะจะยืดยังไงก็แล้วแต่เพื่อที่จะดึงพลังงานอะไปอยู่ในจุดที่ต้องการให้เขาไปอยู่อะค่ะ อย่างวันไหนที่เราต้องการตรงไหนที่มันเยอะๆ เช่นตรงท้อง ตอนนี้เราแบบโอ้โหปวดท้องมาก ช่วงนี้ท้องเราไม่ค่อยดี ก็จะให้พลังงานไปอยู่ตรงนี้นะคะ ช่วงไหนมือเราปวดมาก ข้อมือเราปวดมาก แดงก็จะมีการใช้ท่าที่ให้พลังงานของแดงไปอยู่ตรงจุดที่เราต้องการการเยียวยา ต้องการให้พลังเขาเป็นพิเศษ เนี่ยคือการกระจายพลัง พอเราทำสัมพันธ์กับลมหายใจอ่ะ เราจะรู้วิธีส่งค่ะ ดึงมาแล้วส่งให้เป็นด้วย ส่งผ่านลมหายใจของเราเนี่ยแหละ เสร็จแล้วในระหว่างวันค่ะ สลายพิษเป็นระยะด้วยการบิดค่ะ ยกตัวอย่างตื่นนอนเลยก็ได้ บิดขี้เกียจนะคะ ตอนนอนเนี่ยพลังงานเรามันก็จะช้าๆเนาะ ไหลเวียนช้าๆ เราต้องการกระตุ้น เราบิดค่ะ ในระหว่างวันสมมติเรานั่งนานอ่ะเรานั่งคุยกับคนไข้นะคะ เรานั่งทำงาน บิดบ้าง จับพนักพิง บิด ยืด การบิดเนี่ยคือการสลายค่ะ สลายพิษที่มันค้างอยู่ตามข้อ สลายพิษด้วยนะคะ บางทีพลังงานเรามันก็ต้องการการกระตุ้นบ้าง เพราะฉะนั้นระหว่างวันตื่นนอนตอนเข้านอนก็อย่าลืมสลายพิษทุกครั้งนะคะ สุดท้ายก็คือการสวิชค่ะ สวิชโหมด ในระหว่างวันเนี่ยมันอาจจะมีบ้างแหละที่เราแบบโอ้โหเหนื่อยล้ามากอ่อนล้ามาก และอย่างที่ดังบอกอะทุกอย่างมันคือพลังงานถูกไหม มันคือการสั่นสะเทือน เราสามารถสวิชตรงนี้ได้ด้วยอะไรได้บ้าง แรงสั่นสะเทือนไงคะ เสียง เคยไหมเวลาที่เราขึ้นไปบนรถของเราแล้วเปิดวิทยุเฮ้ยเพลงมาเป็นจังหวะที่เราชอบเพลงนี้โอ้โหชอบมากเราร้องออกมาเองเลยอะแล้วเราเคลื่อนไหวนั่นนะคะพลังงานเรามันกำลังเคลื่อนค่ะมันโดน kick off โดน vibrate ด้วยคลื่นเสียง หรือเราอ่อนแอมากๆเรากำลังเหนื่อยมากเราได้ยินเสียงคนที่เรารัก ได้ยินเสียงสัตว์เลี้ยงของเราก็เป็นการใช้คลื่นเสียงในการ switch mode เวลาเราเครียดๆนะคะใช้เสียงช่วยได้อีกอันนึงอะไรกลิ่น เคยไหมเวลาแบบไปโรงแรมหรือไปร้านสปาแล้วโอ้โหแบบ เข้าไปนี่เราอยู่ในที่เดิมนะแค่เหยียบย่างเท้าเข้าไปอีกประตูหนึ่งเองอะ กลิ่นมาเหมือนเราหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยค่ะ เนี่ยก็เป็นการใช้ vibrate ผ่าน sense ก็คือกลิ่น อีกอันนึงสัมผัสค่ะ ร่างกายเรามีผังผืดทั่วเลยค่ะ แล้วการสัมผัสเนี่ย คือการส่งสัญญาณ ให้ร่างกายเรามันเหมือนตกกระทบไปเป็นทอดๆอ่ะ สังเกตเวลาที่เราอ่อนแอเรากอดคนที่เรารัก เราดีขึ้นไหมดีขึ้นถูกไหมคะ หรือเราไปเจอลมออกไปเดิน ปะทะลมธรรมชาติ ก็เปลี่ยนบางทีเราไม่ต้องโอ้โหซื้อตั๋วไปเที่ยวไกลๆอ่ะเราแค่สวิชโหมดแบบเนี้ยล่ะเราเวลาเราอ่ะเครียดๆปุ๊บเราเปิดเพลงจังหวะ ไม่ต้องมีเนื้อเพลงก็ได้นะคะ เป็นเปียโน เป็นเสียงน้ำไหล ช่วยเราได้ค่ะ สวิชโหมดเราได้ หรือเราใช้กลิ่นช่วยเราได้ เรามีการกอดสัมผัส เราเยียวยาตัวเอง เราอยู่คนเดียว เราไม่มีคนรัก เราเยียวยาตัวเองค่ะ ใช้มือเรากดบีบนวด เหล่านี้เป็นการสวิชโหมดได้ เป็นการเยียวยาด้วยพลังงาน ด้วย frequency ด้วย vibration นะ หรือความสนุกก็ช่วยเราได้ค่ะ ไปปาร์ตี้ ไปอยู่กับเพื่อน ไปหัวเราะ ก็เป็นการใช้การ vibrate อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่นะคะ เป็น สี่ อย่างนะ เป็นเทคนิคการดึงพลังใช้พลังสวิชพลังของแดง จะทำให้พลังงานของเราไม่ติดขัดค่ะ แล้วมีพลังงานที่ดีในการนำไปใช้ นำไปแบ่งปัน นำไปจุดประกายทั้งตัวเองและคนอื่น ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ และเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ หมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ